พี่AUXKYมาแจก สาม combo สาม สไตล์การเล่นน้องหลามตัวตึง Shark Scale ที่เล่นเอา meta ตอนเนี้ยปั่นป่วนไปหมดเลย จะมี combo อะไรน่าสนใจบ้าง ลองมาดูกันเลยครับคุณผู้ชม
เริ่มกันที่ combo แรกกันเลยครับ Blade Shark Scale ตัว ratchet จะเป็น สี่ห้าศูนย์ แบบดั้งเดิม ตัวบิดก็จะเป็นบิด Roll Rush ขวัญใจสายตีนั่นเอง โดยสไตล์การเล่นนะครับ จะเป็นการ shoot เพื่อให้เบเนี่ยอยู่นิ่ง ๆ แบบชาร์จนาน ๆ แล้ว drop ลงมาตีออกอย่างนี้เลยด้วยความที่บิด Roll Rush นะครับเป็นบิดสายตีที่ไม่ได้มีความเร็วมากตั้งแต่ต้นเกม จะเน้นไปที่การชาร์จโจมตีซะมากกว่าแถมยังรักษา stamina ได้ดีกว่าบิดสายโจมตีอื่นๆอีกด้วย มาถึง combo ที่สอง Blade ยังคงเป็น Shark Scale ratchet ก็ยังคงเป็น สี่ห้าศูนย์ แต่บิดเราจะเปลี่ยนเป็น Roll Flat กันนะครับสไตล์การเล่นจะเป็นการชาร์จตีในช่วงแรกนะครับ แล้วพอเบกลับมาตรงเนี่ยก็จะทำการวิ่งแล้วก็ตีอย่างนี้เลยโอ้โหรุนแรงมากๆ แต่ว่าบิด Roll Flat นะครับไม่สามารถชาร์จได้นานเท่ากับบิด Roll Rush นะครับนั้นสิ่งที่ต้องเสริมเข้าไปนะครับก็คือมุมของการวิ่งตีนั่นเองใครที่ควงเก่งๆเนี่ยบอกเลยว่าบิดนี้ได้เปรียบนะแต่ก็ต้องแลกมากับ
เพราะฉะนั้น
stamina ที่น้อยนิดนะครับจะต้องมี mindset ว่าตีเขาให้ออกตั้งแต่ต้นเกม
มาถึง
combo ยอดฮิตนะครับ ratchet จะเป็น หนึ่งหกศูนย์ แล้วนะ และตัวบิดก็จะเป็นบิด kick นั่นเองโอ้โหสไตล์การเล่นของบิด kick นะครับเราจะสามารถโจมตีก็ได้ดูสิแรงโอ้โหนิ่งไปเลยเว้ยหรือว่าจะ shoot นิ่งๆ เพื่อเป็นการ counter attack ก็สามารถทำได้นะครับตัวบิด kick เนี่ยจะสร้างสมดุลให้กับ Shark Scale แบบสุดๆ
ไปเลย
แต่ต้องฝึกมุม shoot ดีๆนะ ไม่งั้นก็หมดเร็วเหมือนกันบิด kick เนี่ย
กล่าวโดยสรุปเนี่ยเจ้า Shark Scale นะครับเป็น blade ที่น่าสนใจมาก ๆ เลยมันมีทั้งความกว้างและก็ความหนานะ ส่วนมุมงัดโจมตีก็สูงมากด้วยสามารถเล่นได้หลากหลายสไตล์มากเลย จะเล่นเป็นสายโจมตีก็ตีแรงติด meta สุดๆ ใครจะเล่นเป็นสาย balance ใส่บิด kick เนี่ยก็ได้ทั้งโจมตีด้วย หรือว่าจะเน้นการ counter attack ก็สามารถทำได้ไอ้เจ้านี่นะครับบอกเลยว่าทำ meta ปั่นป่วนไปหมดเลย เดี๋ยวครั้งหน้านะครับเดี๋ยวเราจะมี combo มาแนะนำเพื่อแก้ทางไอ้เจ้า Shark Scale ตัวนี้ จะมีอะไรบ้างฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผม ว้าว